เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยคนแรกเลยของจริง อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ9699ดีกว่า9699หน่อยเมื่อเช้าพี่ได้ 90M อยู่นะ ได้แฮร์รี่เคนมาออกดีอยู่แพ็คนั้นน่ะแพ็คนั้นคือไม่ล็อกตัว96นะออกเยอะออกเยอะ ถือว่าจับอยู่ถือว่าจับอยู่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถือว่าจับอยู่แพ็คนั้นน่ะไม่เก๋ไม่เก๋ครับ เดี๋ยวนะเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงก่อน อย่างเงี้ยโอเคไหม นายน่าจะมารอบโคปาพี่ว่าแม่งมาแน่เผื่อมา102เตโอ97นี่ไหมครับมาแทนเตโอทีวายร่างเล็กอ่ะดีครับผม เอ้ยจัดไปครับเดี๋ยวต้มน้ำรอเลยอ้าวสวัสดีครับไม่ดู2 วันคิดถึงฝากบอกแฟนพี่ด้วยเอ้ยบอกพี่ก็พอแล้ว ตัวไวๆมายืนกลางนี่อ่ะวีล่าบันบิดี้อาร์เอ็มวีล่าอย่างเงี้ยครับ ยืนเอามายืนกลางจ้าบเลย โอโม่101อ่ะน่าเล่นนะน่าเล่นครับเอามายืน CM ผมได้เบเบ้อ่ะทีวี9ตอนนี้ตีเม็ดเขียวขายยังไม่ไปไหนเลยอ่ะตั้งแต่แบบวงเราต้องดักขายน่าจะดักขายเม็ดธรรมดา ได้เลยครับเจได้เลยครับคอต้าต้องเม็ดแดงถึงจะเหนียวไหมเม็ดแดงก็เหนียวแล้ว พี่แรก99มาดีไหมอ่ะพี่แรกไอ้นี่มาพี่แรก96ส <laughs> รุปแล้วแรก96 199เอาได้แฮร์รี่เคนมา อ้าวสวัสดีครับน้องชายเดอะบอย CM หมออัพเป็นส่งบอลเลยครับเฮ้ย105แล้ว105แล้ว โอ้8 โมงวันนี้คุ้มเลย105เลย8 โมงวันเนี้ย RB 117M หมอไปเอาเป็น อันเบโต้ได้อยู่ครับอันเบโต้อุ้ยเสียดายช้อนตัวคันบ้างมันขึ้นแล้วนะตัว ผมแรกอ่ะ9901ได้ CM มาครับหรอเอ้ยก็จับอยู่นะบอง99นี่มาเพิ่งซื้อส้มมาดีมากครับผม ตอนนี้ OVR สูงสุดอ่ะตอนนี้น่าจะ105เพราะ106อ่ะยังไม่มีนะต้องไปดูในมินิว่ะ มินิขึ้นยังไม่รู้106เฮ้ยเอาโก99มาแทนเลยทำไมทีมตอนนี้เขาขึ้นบุกอ่ะกองหลังเราวิ่งไม่เคยทันอ่ะแต่เราขึ้นเกมกองหลังเขาวิ่งแซงอ่ะดูที่คนบังคับ คนที่เขาเวลาเราขึ้นบุกแล้วเขาวิ่งทันเพราะเขากดกลับบ้านอย่างเดียวอ่ะเหมือนพี่นะพี่ก็กดกลับบ้านอย่างเดียวนะ เอาไม่ว่าเขาจะขึ้นเกมเร็วไหนถ้าดึงกลางกลับอย่างเดียวก็ทันครับ ในตลาดอะเม็ดเท่า200อ่ะไม่เขียนเม็ดแดง300บวกเท่ากันหมดเลยเลยออกเนี่ยเอ้าไม่ขายเม็ดธรรมดา บ้องอ่ะบ้องพี่อัพตั้งรับครับผม ใช้มาเชสี่ตัวขึ้นได้เลยครับเอ้ยหมานเลยนะเอ้ยโอ้ 10,000 M เลยวันนี้ คู่ CB อ่ะคู่ CB 250อ่ะคู่ CB ก็ไปเอาเป็นซาริบา97คู่กับเนต้า95ก็ได้ครับวอลเกอร์97ดีไหมดีครับซานเนตตี้กับอันเบโต้อ่ะอันเบโต้ดีอ่ะ เปเป้99เป็นม่วงคู่ฟันไน95เป็นแดงอ่ะได้ครับได้แล้วบัลลักหรือโซโคเตสคู่กุลิตอ่ะถ้าเป็นพี่พี่เอาโซโคเตส เปิดได้คอต้าโกจะออกไหมเดี๋ยวเขาออกครับเดี๋ยวเขาออกดักขายไปเรื่อยๆ CAM อ่ะ CM ไปเอานี่ดีกว่า ซิโก้ซิโก้ซิโก้ที่พี่เล่นอ่ะ GK 160ไปเอามาม่าเลยครับ งั้นขายดอนหนาแรกมาใช้99แล้วกันนะเพิ่งซื้อดอนมาด้วยไม่ถึงอาทิตย์อ่ะเกมแม่งกวนเนี่ยนะใช้โก99ดีกว่า เอ้ยโอ้โหขอบคุณครับเจไวจัดเลยว่ะพันใจแป๊บเดียว นายคู่ใครดีครับขอบคุณครับตาต้าขอบคุณครับ นายคู่ใครดี200อ่ะโอ้โหเสียดายมาช้าไปหน่อยไม่งั้นให้ช้อนตอนเลยตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตอนเลสเม็ดแดง200เอง ผมทักพี่ไปแล้วครับเข้าลีกโอเคครับผมตั้ง6,000อ่ะจะให้ได้อีกไหมเดี๋ยวกำลังจะลีอ่ะอีก10 กว่าวัน โอซิโอ97อ่ะเล่นได้เล่นได้43แดนหน้าหน่อยครับเหรอเอางบเท่าไหร่ดีครับ กองหลังออกกองหลังอังกฤษ98ใช่ไหมไอตัวเนี้ยเหรอ ก็ดีนะแต่ขายดีกว่าจับโจ๊กคู่กฤษได้ไหมได้ครับ เตโออ่ะ99กับ RB อ่ะเตโออ่ะเอเตโอ LB 99อ๋อคู่กับใครอ่ะคู่กับ RB คู่กับวอลเกอร์เลยครับ เติมแพ็ก3,700เท่าไหร่ครับพี่ชายอ่ะถ้าเติมที่จอนจะไล่ไหมประมาณตอนนี้มัน ประมาณสัก2,900กว่าๆประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้นครับอยู่ลองทักไปถามทักไปถามดูครับเพราะว่าตอนเนี้ยแพ็คมันขึ้นทุกร้านเลย โด99โปรตุเกสดีไหมเปิดแรกแพ็กกิจได้มาครับดีครับผมแต่ช้านิดนึง โรดี้101นี่คนละหนึ่งอัพเลยอาจารย์ไม่รู้จริงเอ้ยเอาดีๆโอ้พี่เสียดายว่ะแม่งไปเปิดไม่งั้นพี่จะตีวอลเกอร์เล่นก่อนไม่น่าตีโรดี้เลย แม่งตอนหลังแม่งมาเปิดได้วอลเกอร์ เอามาเชล่อโรดี้หมดแล้วแต่ไม่เป็นไรช่างมันโรดี้101พี่อ่ะผู้ชื่อเปลี่ยนได้ไหมในเกมไม่ได้ครับ106อ่ะยังทำไม่ได้ต้องมี101เยอะๆอ่ะ เพราะว่า101มันมีไม่กี่ตัวเองเปเป้99ดีไหมดีครับ เฮ้ยโอ้เสริมได้3ทีมเลยวันนี้ไลฟ์เช้าจังอ่ะเฮ้ยมาเร็วอยู่นะเตโอ97ไททันโค94หรือขายเหรอขายดีกว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาทีมนี้ตาต้าน้องชายไปตี ขายลิเบอรี่แดงซื้อลิเบอรี่ส้มไอ้ซื้อลิเบอรี่แดงขายลิเบอรี่ม่วงซื้อลิเบอรี่แดงลิเบอรี่แดงนะครับแล้วก็ซาก้าเดี๋ยวตีแดงน้องชายไปตีเม็ดอย่างเดียวพอตอนเนี้ย นะครับไปตีเม็ดอย่างเดียวไปเอากองหน้าให้แดง full team ก่อนนะครับกองหน้าแดง3ตัวบาทข้างบนนะแดงก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอตอนหลังมาแล้วเรามาเปลี่ยนซิโก้เปลี่ยนซิโก้ไปเล่นเป็นบัลลัก98คู่โมดิตดีกว่าจ้าบกว่านะครับสวัสดีครับเบสสวัสดีครับ โดยยูโร99เดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็แดงครับตอนนี้ลงอยู่ ดูทีม20เหรียญนะครับผมฟาเบนหลุยน่าเล่นอยู่นะ RB คาโฟดาโลนาบาสดาโลอยู่ โรดี้9โรดี้96ส้มกับโรดี้97แดงอ่ะ97แดงดีกว่า โรดี้อัพ9หรือโรดี้อ่ะ43กลางรับ2ตัวถ้ากลางรับ2อัพโลแหละCDM อัพโลแหละ ล่างนอยเออร์ล่างทีมชาติกับโอบักอ่ะนอยเออร์ดีกว่าขายเป้แดงเสื้อลีส้มได้ดีไหมดีครับ RW 700ไปเอาเนี่ยไปเอาซาร่าไอซาก้า GK แม็กกินอ่ะดีไหมจานสุ่มได้อ่ะตัวไหนวะ <laughs> ตัวไหนวะเนี่ยสวัสดีครับผมนอยเออร์ล่างทีมชาติกับโอบักนอยเออร์ล่างทีมชาติครับฟาเบียนหลุยก็น่าเล่นอยู่นะแต่เท้ามันไม่ดี เชสนี่กับมูเซล่าเอาเชสนี่ครับ R9 97 UC 97หรือชิโนล่า97ชิโนล่า97ครับซีดานมัตเทไร้กาดเบื่อกุลิตเหรอไปซีดานเดี๋ยว อ้าวดีครับน้องชายเอ้ยโอ้โหหัวเหลืองหายเนี่ยวันเนี้ย เทคนิคอะเทคนิคมิเจอร์ดูได้ในช่องเลยครับดูหน้ายามีโอ้โหเหมือนเดิมเลยแม่งไม่เปลี่ยนหน้าอะแม่งไม่เปลี่ยนโมเดล ยามีนเลยนะ ฟูดีมีทีมฟูทีโอทีวายให้ดูไหมอ่ะโอ้ตอนนี้น้อยแล้วตอนนี้ต้องไปจัดในแอปเอางั้นอะ บันเบดี้99กับฟาเบียนหลุยถ้าเป็นพี่เล่นบันเบดี้วะ บันฟาเบียนมันเท้าไม่ดีอ่ะ โซเตสทีมชาติอ่ะเล่นได้เลยครับเก่งเลยนายฝรั่งประตู99ทำไมครับวันนี้ทำอะไรครับเหรอวันนี้นั่งหล่อผม เล่นเป้99แดงรู้สึกไม่ผ่านใครเลยครับมันบางเป้อ่ะเป้มันบางเป้มันบางมาเล่นเลยเอาเดี๋ยว สีมสามที่เพียนเตะวีเอโดนไม่ถึง8เลยจานเต็มที่โดน800 405เอ้ยจริงเหรอชิบหายแล้วพี่ไปจัดเป็นหลังไอ้นี่ไปแล้วดิ <laughs> ลีกเริ่มเตะยังครับยังต่ำกี่ลูกยังต่ำ23ลูกน้องชายยังไม่เริ่ม CM อ่ะ CM 500 CM 500ไปเอาเนี่ยครับไปเอาจูด99แหละล่างที่พี่เล่นอ่ะ ตัว90ขึ้น 3M ไหมครับพวกนี้อ่ะไม่แน่นะ รอแรมผ่าน98นะครับรอเอ้ยเดี๋ยวรอเลยครับไม่ได้นี่อ่านแล้วนี่อ่านแล้ว เปลี่ยนอ๋อกลางผมซีดานมัทเทและกาดอ๋ออยากเป็นกุลิตเอาไอ้นี่ออกดิเอามัทเทออกมัทเทออกบีดีพี่ชายดีไหมพอดีเปิดได้ดีมากครับผม ทีมผมไงอ่ะฟูทีโอทีวายร่างธรรมดาแล้วเฮ้ยโหนะมันอันนั้นน้องชายทีมรองอะไรอย่างเงี้ยว่าทีเอามาแบบแก้ขัด โรดี้เหรอโอ้โหยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยตีมาเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อเช้านะตั้งแต่ยังไม่ลง stream ยังไม่ได้เล่นเลย ซีบาใหม่มาแทนจูดโอเคครับยืนหน้าคู่น้ำมันโอเคครับ โรดี้อ่ะดีไหม101อ่ะยังไม่ได้ลองแต่วันนี้ไปลองกันครับ คูคูเรย่าดีนะดีครับพักก่อนจ้า3,000ละเอ้ยโอ้โหไว้จัดนะเจขอบคุณครับ เป้9 98ยืน ST อ่ะได้นะ RW เม็ดแดง 90M ไปเอาซอน95ครับ เป็นไงล่ะครับอ่ะลองของพิมพ์ปงโอ้โหจบเลยไม่งั้นตีพิมพ์ปงขายแล้วแม่ง ไม่คิดว่าจะเปิดได้วอลเกอร์ไงนึกอยากได้พวกอะไรเนี่ยพวกนิโควิลเลียมใช่ไหมพวกยามานพวกเนี้ยแม่งได้วอลเกอร์โอ้โหแล้วจบเลยพิมพ์ปงส้มด้วย <laughs> ทีมสุดจัดเลยอ่ะเป็นนักเตะแล้วอ่ะเปลี่ยนคนไล่หน่อยครับเอ้ยเอาดีๆเกียร์ซ่า97ดีไหมดีครับขอดูโรดี้หน่อยอ่ะได้เลยครับโอโม่101อ่ะดีนะน่าเล่นนะโอโม่อ่ะโอโม่น่าเล่นครับ ทีนี้จะไม่ตีตัวขายไม่ได้แดงละเอ้ยไม่ตีตัวขายไม่ได้ส้มละ 10% ก็ไม่ตีละ ST 16 ล้านเหรอไปเอาเป็นโอบามายอง89เลยครับอ้าวสวัสดีครับโน้ตสวัสดีครับบันเทลูกรักอ่ะแต่เกาหลีอยู่นานแล้วอยากเปลี่ยนครับเหรอ อ้าวบันเทลูกรักแล้วขายใครอ่ะดีนะ ซอนช้าไปเหรอไปเอาดีอาร์ต95ปล่อยเนี่ยน้องชายสักประมาณ ตี 2ตี 4รีตี 2รีตี 4ค่อยปล่อย เดมซาร่า96ตัวไหนดีอ่ะเอาเดมดีกว่าสติบา100มาแทนใครดีครับบ้องฟันไดอ่ะแทนไดดีกว่า กี่ลูกนะพี่เมื่อกี้ในกระตุกอ่ะ23ลูกน้องชาย อ๋อวันนี้แหละน่าจะไหลแน่โรดี้เล่นแปลกๆไหมอ๋อยังไม่ได้ลองเดี๋ยวไปลองดูครับ ผมได้เมยองมา5ตัวเอ้ยเกินไปล็อกเมยองเอ้ย105เฉยว่าพิมปองดีเอสคู่เตโออ่ะจับเลยครับ โซกเตสล่างบราซิลดีไหมดีครับ GK 160อ่ะ GK 160ไปเอามาม่าเลยครับ สตีบาดีเปล่าครับดีนะพี่อยากได้เนี่ย เตโอหรือคาร์ลอสอ่ะรับถ้ารับแน่นๆเอาเตโอแหละเตโอแหละ รับตึงจัดเลยสรุปจะเปลี่ยน RB ไหมก็ต้องเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวรอมัชเช่ก่อนเดี๋ยวกด boost ประจำวันมาเติมมัชเช่ แล้วก็เอาวอลเกอร์มาแทนฟิมปงฟิมปงก็เอาไว้สำรองแล้วกันฟิมปงเอาไว้สำรอง LB 250M เหรอ LB 250M ก็ไปเอาเป็น TO 97เลยครับ หมดไฟกับเกมนี้แล้วจานเอาทำไมอ่ะเพลงอะไรครับเพลงอะไรวะเนี่ยเพลงนี้ เพลงหาครับผมดูทีม20เหรียญครับผมอาคันจิ99ขึ้นแดงแล้วตึงจัดเฮ้ยจริงปะเนี่ย บอง99ม่วงมารินี่97เม็ดส้มเอามารินี่97ส้มเนี่ย AT 260M คู่ตอเรสไปเอาเป็นโมราต้า98ครับ ลีกร้องตั้งแต่กี่ลูกเหรอผมเตะเมื่อวาน30บวกลีกร้องไม่ยังไม่มีกำหนดลูกครับ GK ตัวไหนดี700อันนี้มาเอาคอต้าดังที่พี่เล่นนะโคตรเหนียวถ้าถามว่าคันจิดีไหมพอเลื่อน TikTok ดูสรุปแล้วเอาไปแลกเอ้ยโอ้โหตัวมันเป็นตัวไก่อะเนาะตัวเกลือ ราคาจะปกติตอนไหนกำลังขึ้นครับ เอ้ยเกมหิวตังเกินนะซีวา100ขายหรือเก็บเหรอขายก่อนดีกว่าได้มาขายก่อนครับ ST 15 ล้านไปเอาเป็น โอบามิยอง89ครับ CM 500 Manager อันนี้ไปเอาจูดเนี่ยนะร่างที่พี่เล่นน่ะ 43มาดิ้งผมเหลือ103มาถ้า43ปกติ104ก็ตั้งแผน104ไว้แผนหนึ่งน้องชายตั้งแผน104ไปตั้งในเตะลีกอ่ะ ไปตั้งในลีกไว้104แล้วก็เราก็เปลี่ยนแผนเล่นได้เลยตามสบายเลย GK 20M อ่ะอย่าฝัดเม้นครับอย่าฝัดเม้นอย่าฝัดเม้นนะอย่าฝัดเม้นนะครับฝัดเม้นยิ่งช้าฝัดเม้นยิ่งช้าเพราะว่ามันเม้นมันไหลไงเม้นมันไหลฝัดเม้นยิ่งช้า ราคาปกติตอนไหนกำลังขึ้นแล้วครับอยากได้โรดี้จัดเลยโอ้โหนี่น้องบีมพี่เหมาซิตี้มา2ตัวเลยเนี่ยแม่งออกซิตี้หมดเลย <laughs> วีล่าหรือบันบิดี้อ่ะบันบิดี้ดีกว่าไปดูน้ำสิงมาเปิดสี่รหัสอ่ะอะไรนะล้ม3คือยังไงนะ ลูซิโอ97ม่วงอ่ะไม่มีใครสนใจเลยอ่ะลูซิโออ่ะเขาเล่นตัวใหญ่อ่ะดิ อย่าฝัดเม้นนะครับอย่าฝัดเม้นนะ น้อยหนึ่งมาโอ้โหลงยับเลยอาคารจี้ก็เล่นได้นะ รอดี้อ่ะถ้าดีผมจะขายชิซูไปจัดโรดี้อ่ะจัดไป ฮาแลนด์อ่ะเอ้ยฮาแลนด์ขึ้นแล้วอ้าวสวัสดีครับผมขึ้นแรงแดงแล้วเอ้ยเกินไปน้องชายระวัยแท้ เปิดแพ็คไหนครับหรอเนี่ยแพ็ค 1,000 FC น้องบีม 1,000 FC แล้วก็พี่แลกเปลี่ยนในกิจด้วย LB 200ไปเอาเป็น TO 97เลยครับ LW 250ไปเอาชิโนล่าชิโนล่า9 97เม็ดส้ม ขาลิเบเร่ส้มเราซื้อชิโนล่าแดงดีไหมอ่ะดีครับ เป้99 TS อ่ะจะขึ้นไหมอ่ะลงก่อนนะเดี๋ยวก็ขึ้นมันไม่ได้98กิ่งไหมอ่ะกิ่งครับแต่เล่น99ดีกว่าฟันไนคู่ไร้กาดได้ครับผม CM 200ไปเอาบัลลัก98ไม่ยองอ่ะหน้าตีเล่นเอ้ยหน้าตีเล่นมัน GK 99นะจบหมดปัญหาโกไปอีกวีเอา OR 99 3-4 เดือนกว่าจะมาอันนี้ไม่ถึง2เดือนมาแล้วเอ้ยแต่ก็นานอยู่นะถือว่านานอยู่นะมันตั้งแต่ TOTS แล้วนะ เปิดได้รายการมาเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเล่นได้ครับ GK 100M ไปเอาเป็นอลิซอน95เลยครับ คา CTM จะซื้ออานายส้มอ่ะอานายแดงเหลือมาซื้อกุลิตอ่ะ9 97ม่วงดีไหมอ่ะก็ได้นะได้2ตัวเลย อ่านทุกเม้นใจเย็นครับอย่าฝัดเม้น บ้องของผมทำไมมันเวอร์เวอร์ล่ะเอ้ยบ้องเหรอบ้องยืนผิดฝั่งเปล่า ผมว่าจะเปิดอยู่ 1,000อ่ะลองเปิดดูเดี๋ยวพี่จะเปิด810ทีนะว่าจะเปิดอยู่ เอาตัวการันตีเอาไอ้นี่มาหน่อยดิ นะแหลมสิงเปิด4รหัสเกลือ3รหัสชิบหายแล้วกูจะเปิดดีไหมเนี่ย RB 170อะครับไปเอาเป็นทาวเนีย97นิโค96ดีไหมดีครับดีอาร์ต95อาเคียซ่า97อะเคียซ่า97ดีกว่า ฮาเลน99โคตรโหดนะผม เอ้ยมาม่าเซฟจังอ่ะส้มแดงม่วงฝีมือไม่มีเม็ดเอาอะไรดีครับเหรอ ยังไงนะม่วงส้มแดงม่วงเอาส้มอ่ะเพื่อนเป็นพี่พี่เอาส้มถ้าสมมติถ้าเรามีฝีมือเราได้ตัวส้มไปด้วยมันยิ่งเก่งกว่าเดิมครับ โรดี้อ่ะพี่สุ่มหรือซื้อครับเหรอสุ่มมาครับผม พาน้ำมันแบกตลอดเลยอ่ะยามาน่ะย่อยดีไหมอ่ะไม่ชอบบาซ่าเออพี่ได้มาพี่ย่อยเนี่ย <laughs> หมดไฟกับชีวิตด้วยอาจารย์เอ้ยโน้ตใจเย็นน้องชายมันมีช่วงแย่ช่วงดีครับ เลวาน103 TOT ไหนอ่ะ เลวานอ่ะเล่นได้แต่ช้าหน่อยครับนิโคอ่ะนิโค96อัพคล่องแคล่ว3ลอมดอยสเตอร์1โมดิดอ่ะอุ้ยน่าใช้99อ่ะแผนไหนน่าเล่นครับไม่นี่อ่ะแผนเนี้ยน่าเล่น SG 200M เหรอ 200M ไปเอาเป็นโมราต้า98เปอร์ตีกับมาติอุสอ่ะเปอร์ตีดีกว่า วอลเกอร์100กับ CM สเปนอ่ะอยากได้โลแต่อยากได้โรดี้เหรอเอ้ยก็คุ้มแล้วใช่ว่าได้คุ้มแล้ว ดูทีม20เหรียญครับผมขอบคุณครับน้องโฮปขอบคุณครับสุ่มแพ็คฟรียูโรได้โรดี้99ผมตีขึ้นแดงขายเท่าไหร่ดีครับเหรอมันแดงยังถ้ามันแดงเราก็ตั้งขายไปเลยครับ โด99เป้99อ่ะใช้เป้ดีกว่าเอ้ยเอาเรื่องจัดว่าวันเนี้ยสุ่มได้ซาลิบา100อ่ะมาดีไหมดีครับตีเล่นเลยพี่อยากได้นะซาลิบาแม่งเอามาคู่มันในนี่บ้างเลยเนาะ เบเด็กไอผมเกลือจัดเลยอ่ะได้อะไรมาครับตัวไหนคู่มุลเลอร์99ดีไม่เอาโยฮันอ่ะคู่มุลเลอร์99มาเอาเป็นฮาแลนด์99แล้วกัน วีล่าโรดี้บองอ่ะอัพตั้งรับทั้งหมดเลยครับตั้งรับทั้งหมดเลย เดอะบอยบาสเตียนใครคู่บันเบดี้อ่ะเดอะบอยดีกว่าถ้าคู่บันเบดี้นะ เพิ่งจากซิโก้มาโคตรใช่เออพี่ไปคำนวณ OVR มาพี่ต้องซื้อซิโก้พี่ก็เลยขายบันเบดี้ไปซื้อซิโก้มาพอซื้อซิโก้มา105เลย มีบอง99แดงได้99แดงตัวไหนคู่น้ำมันอ่ะบองครับผม พี่ไม่ใช้เป้เหรอครับหรอไม่ได้ใช้เลยครับ อ้าวทำไมวะเนี่ย
การฉ้อโกงและล่อลวง
เอออะไรวะ
มีใครพิมพ์อะไรปะ
ไม่มีนะปกติเลยอย่างนี้เนี่ยมันก็คืนเพราะเราไม่ได้ทำผิด
105หรือเปล่าพิมพ์คำว่า105อะไรเงี้ยตัวเลขเขาห้ามพิมพ์ดิ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เขาห้ามพิมพ์เลย
อะไรวะ เดี๋ยวจะดูกันว่าจะรอดไม่รอด ตอนเช้า คุณนายก็ใครปวดฉี่ยกมือขึ้น ใครปวดฉี่ยกมือขึ้น ไป เร็ว อ้าวออกไปเนี่ย เร็ว ออกไหม อยู่ที่เดิม มาปะเนี่ย มาไม่รู้ ฉี่ไม่อยู่ ฉี่ไหมคะ ลงไม่ได้ หลังจากที่ปล่อยมือหักแล้วฉี่ซี่